ตามล่าหาสัตว์ประหลาดตัวโต เช้าตรู่วันหนึ่ง มีเสียงแปลกๆดังขึ้นทำให้เจ้าเป็ดตื่นนอน มันส่งเสียงฟี่ฟี่ ดูเหมือนจะดังมาจากใต้เตียงนี่เอง เป็ดไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไร มันกลัวจนไม่กล้าที่จะดู ดังนั้น เป็ดจึงกระโดดลงจากเตียงแล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือ เจ้าหมู เป็ดตะโกน มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้เตียงของฉัน แล้วมันก็ทำเสียงแปลกๆด้วย มันดังฟี่ฟี่ครืดฟี่ฟี่ครืดงั้นหรอ หมูถามอย่างสงสัยแล้วจึงพูดขึ้นว่า โอ๊ยแย่แล้ว พวกเราต้องหาคนที่แข็งแรงมากๆมาช่วย เธอหยุดอยู่เฉยๆตรงนั้นนะ แล้วหมูก็วิ่งไปหาหมี หมูเล่าเรื่องเสียงดังน่ากลัวใต้เตียงของเป็ดให้หมีฟังในทันที เสียงมันดังฟี่ฟี่ครืด ปังปัง เจ้าหมีฉันต้องบอกนายเรื่องนี้ เพราะนายแข็งแรงมาก หมียกไม้ท่อนใหญ่ขึ้นมาท่อนหนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า จริงอยู่ว่าฉันแข็งแรงพอที่จะทำอะไรได้เกือบทุกอย่าง แต่ฉันคิดว่าเราน่าจะหาใครที่เสียงดังมากพอที่จะไล่สิ่งนั้นให้หนีไปได้จะดีกว่านะ ดังนั้นพวกมันจึงวิ่งไปหาหมาป่าที่กำลังจะเริ่มหอนในตอนเช้าตรู่อยู่พอดีหมีเล่าข่าวน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับสิ่งสยองขวัญที่อยู่ใต้เตียงของเป็ดให้หมาป่าฟังว่า มันร้องฟี่ฟี่ครืด ปังปังป้าป้าตลอดเวลาเลย เราคิดว่านายน่าจะทำให้มันกลัวแล้วหนีไปได้ เมื่อหมาป่าได้ยินเช่นนั้นจึงพูดอย่างภาคภูมิใจขึ้นว่า
อ้อ
แน่นอนฉันทำได้ไม่มีใครทำได้เหมือนฉันหรอกลองฟังนะโบรแต่บางทีเราอาจต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนที่ฉลาดมากๆด้วย เช้าตรู่วันหนึ่ง เป็ดสาวตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงประหลาดที่อยู่ใต้เตียงและไม่กล้าดูว่าเป็นเสียงอะไร เธอจึงกระโดดลงจากเตียงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากหมู
และ
จากนั้นหมูจึงออกไปขอความช่วยเหลือจากสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมี หมาป่า และนกฮูก ซึ่งทั้งหมดได้วางแผนจะจับสัตว์ประหลาดตัวนั้นให้ได้ จึงรีบไปยังบ้านของเป็ดสาวทันที และพวกเขาก็ได้รู้ว่าเสียงประหลาดนั้นคือคืออะไรนะ ไปติดตามความสนุกความเพลิดเพลินและฝึกฝนภาษาไปพร้อมๆกัน ในนิทานสองภาษาเรื่องตามล่าหาสัตว์ประหลาดตัวโต